สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่พี่ดีมาทำอะไรครับ
อินที่มีเพื่อนใหม่
อินดี้มีเพื่อนใหม่
อีมู
โอ้อีมูตุ๊กตาหมีของเรานี่เองวันนี้พี่ดีได้อะไรมาครับเนี่ย
อินที่ไปจับฉลาก
อ๋อวันนี้พี่ดีเขาไปจับฉลากที่โรงเรียนเนื่องในวันคริสต์มาสใช่ไหมครับ
ใช่
ได้เป็น หมาตุ๊กตาหมา ว้าว
เดี๋ยวที่เปิด
โอ้โห เอาข้างหลังมีอะไรครับ
นี่
อ๋อนี่ไงเขามีนี่ล็อกไว้ให้อยู่ เราต้องแกะออกก่อน
นี่ก็ เอาปากนั้นด้วยนะนี่
อ๋อมันอ้าปากได้เดี๋ยวเราลองแกะแล้วเราลองเอามาเล่นกันดู ว่ามันจะเป็นยังไง แกะออกมาก่อน โอ้โห
ตาปากมา
เด้งออกมาแล้วดูดิ โอ้ดูหน้าตามันดิครับ หน้าตาบ้องแบ๊วมากเลยอะบ้องแบ๊วบ้องแบ๊ว
นี่ได้
มีชื่อไหมตัวนี้มีชื่อไหม
มีชื่อ
ตั้งชื่อมันว่าอะไรดี
เฮล่า
ชื่ออะไรนะ
เฮล่า
เฮลล่าโอ้เฮลล่า
อันนี้ก็
ไหนวิธีเล่นคือยังไงครับอธิบายวิธีเล่นให้ฟังหน่อย
ถ้ากบอ่ะแล้วกบปุ่มปิดมันก็แตะ แบบนี้ได้ไหมกบแบบนี้แล้วก็จะดูม
อ๋อถ้ากดฟัน ถ้าเกิดว่าเรากดไปโดนใช่ไหมครับมันก็จะงับมือเราเลยใช่ไหม
นี่ได้อยู่อ่ะดิ นี่
มาเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูดิ อาปากชุบมาใครกดก่อน
อาร์ตี้
เอาอาทิกดอาทิกด เอาอุ้ย
นี่
อีดี้อะตายดิ โอ้โห
ตาพ่อตาพ่อ
ตาพ่อมั่งตาพ่อมั่งพ่อเอาอันไหนดีอันนี้ดีกว่านี่ อ้า โอ้พ่อโดนงับอ่ะ โอ้โดนงับแรงมากอ่ะ แต่มันก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับเพราะถ้าเด็กมันก็ไม่เจ็บเท่าไหร่แต่ว่ามันจะตกใจเฉยๆงับไม่แรงมาก
อาที่กบ เออ
อินดี้
เอ อ
ตาพ่อ พ่อเอาไหนดีเอานี้แล้วกัน
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้เหรออันนี้นะ
เดี๋ยว
เอ้ยพ่อรอดอยู่ต่อไปตาอาร์ตี้เหรอ
เอ เอ
เอ้ย
เอ
เฮ้ยพ่อเอานี้แล้วกันใกล้ดี เอ้ยเอาอาร์ตี้มั่งอาร์ตี้มั่ง
ไม่อะไม่อยากที่ไหน ได้นี้บอก
<laughs> กลัวไปแล้วครับอาร์ตี้กลัวไปแล้วเอ้ยพี่ดีรอดอยู่
เอ้ ย พ่อเหรอพ่อ
พ่อมั่งพ่อมั่ง เพราะว่าพ่อน่าจะรอดนะ
พ่อแพ้
เรียบร้อยพ่อแพ้อีกแล้วอาร์ตี้ใครแพ้ทำอะไรดีครับ
กินน้ำป่า
ใครแพ้กินน้ำ
ได้
โอเค
ไม่ ได้ไม่ได้ต้องเอาแบบที่น่ากลัว
น่ากลัวทำอะไรอ่ะ
ก็คือ
ใครแพ้
เอาแป้งใส่ขว
ใครแพ้ทาแป้ง
ใช่เลย
มา มาโอเคแล้วครับต่อไปถ้าใครแพ้เราจะถูกทาแป้งนะครับโอเคไหมครับอาร์ตี้ โอเคไหม
ไม่อยากเล่นแล้ว
ไม่อยากเล่นเหรอโอ
โก้
อาร์ตี้กลัวครับไม่ดีเล่นกับพ่อสองคนก็ได้
อาพ่อกดกรอบเลย
ให้พ่อกดก่อนนะใครแพ้ทาแป้งนะครับโอเคไหม
เริ่มได้
เริ่มได้ พ่อเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน ไง ลุ้นลุ้นลุ้นเฮ้ย
เสียวเสียว
เฮ้ย อ้า
ชาวแรง
พ่อโดนทาแป้งอาร์ตี้ทำไงดีอะ
ตามได้เดี๋ยวนี้
โอ้โห พ่อต้องโดนทาแป้งนะครับตอนนี้
ตาไปหัวเลย
เอาเทแป้งให้พ่อหน่อย พ่อ โอ้โหตอนนี้ต้องโดนทาแป้งนะครับ โอ้โดนทาแป้งไปแล้วครับทุกคน
เอาไป
เต็มหน้าเลยอ่ะ
เอาไปเอาไป
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอเอาใหม่บ้าง อันนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับโอเคไหมครับอาร์ตี้
โมเด้
โอเคมาครับคราวนี้อาร์ตี้เล่นด้วยครับ
จะต้องต่อยมัน
เดี๋ยวใครเริ่มก่อนครับใครเริ่มก่อน
อันนี้
อาร์ตี้ก่อนแล้วใครต่อ
นี่
อินดี้แล้วก็พ่ออาร์ตี้เริ่มเฮ้ย
อุ้ย นี่
พี่ที่ปล่อยมือออกจากตรงนี้ก่อนครับ
นี่
เฮ้ยต่อไปตาอาร์ตี้ครับ เอาละครับอาร์ตี้ เอ้ย
อุ้ย Oh no! ว้าย
ทำไมพ่อโดนตลอดเลยอ่ะ หมาตัวนี้มันขี้โกงหรือเปล่าเนี่ยชื่ออะไรนะ มันขี้โกงหรือเปล่าอ่ะ
เปลี่ยนแบบชื่อกล่องเป็นกระดาษหนด้า
โอ้โหพ่อโดนตลอดเลยอ่ะพ่อดวงไม่ดีเลยอ่ะ
หรือว่าเราอยากให้เก๋ๆชนะเพราะว่าวันนี้เป็นวันคริสต์มาส
อ๋อมันอยากให้เด็กๆชนะเพราะว่าวันนี้เป็นวันคริสต์มาส
โอ้ยที่จับแม่มาแจ๋
มาทาแป้งเอาแป้งใส่มือให้พ่อหน่อย
แม่
ตาสุดท้ายแล้วพ่อโดนอีกแล้วครับทุกคน
พ่อตาสักลูก
พ่อโดนสองครั้งเลยอ่ะโอ้โห
อ๋อไม่ต้อง
มา เอาตามกฎไง
แต่ตรงนี้น่าจะดูแจ้
ทำไมอาร์ตี้จะท้ายพ่อเหรอ
ใช่
อาร์ตี้ทาครับ
ก็คือเดี๋ยวที่ไปเอา ไปก่อน แต่ถ้าเกิดใครแพ้คนนั้นก็
อาร์ตี้ทาให้แล้วครับตอนนี้
ต้องทำแบบ
<laughs> โอเคครับ วันนี้ก็สนุกสนานโอ้โหของเล่นที่จับฉลากได้เจ๋งไปเลยอ่ะพี่ดี
แต่ว่าเวลาแบบมันงับมาเราแค่ตกใจเฉยๆ
แล้วแค่ตกใจเฉยๆมันไม่เจ็บใช่ไหมครับ
ใช่ เราดูว่ามือมันขาดได้ไหม นี่โอ๊ย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับ
ตกใจ ตึ๊บตึ๊บ
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพี่อินดี้กับน้องอาร์ตี้ด้วยนะครับ
อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ